สนับสนุนโดย ใหม่ บัตรเครดิต UOB Prefer จากธนาคาร UOB 4 สูตรจากสก๊อตรังนกแท้ รอยัลโก ยาเทียบผีเฟ่งโต้จิน นำเข้าโดยเวชพงศ์โอสถ
15 พฤษภาคม ชงสบคชุดใหญ่ เคาะปลดล็อกระยะ 2 ลุ้นเปิดศูนย์อาหาร ห้าง ศูนย์การค้า คลินิกเสริมความงาม กีฬากลางแจ้งเล่นเป็นทีมไม่มีผู้ชม สวนดอกไม้ พิพิธภัณฑ์ ห้องสมุดสาธารณะ นวดแผนไทยเฉพาะนวดเท้า ทั่วประเทศพร้อมใจตั้งตู้ปันสุข ช่วยบรรเทาผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ขณะที่นายกเทศมนตรีนครสวรรค์ สั่งย้ายจุด หลังจากกลุ่มคนหน้าเดิม รุมหยิบของหมดอย่างเร็ว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สถานทูตจัดเที่ยวบินเที่ยวพิเศษรอบ 2 พาคนไทยกลับจากอังกฤษ เข้าสถานกักกัน 14 วัน โฆษกสบคเผย ยอดผู้ป่วยเพิ่ม 6 รายไม่มีผู้เสียชีวิต โรงพยาบาลราชวิถีถอดบทเรียน ผู้ป่วย 3 แบบ 3 สไตล์ แม้ว่าจังหวัดนครปฐมรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ครบทั้ง 23 ราย ล่าสุดเกิดปัญหาที่ทำให้ผู้ติดเชื้อ เข้าใจว่าโรงพยาบาลอาจวินิจฉัยผิดพลาด กระทั่งกลุ่มเพื่อน3ล้อ ถูกสังคมตั้งคำถามมากมาย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานพิเศษของอิทธิพัฒน์ปิ่นละโรจน์ เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
ถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและ แน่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 
เป็นความอิ่มอกอิ่มใจที่อยากจะมาต่อกันนะครับ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากกลุ่มคน ไม่กี่คนที่เริ่มต้นขึ้นมา แล้วก็เป็นภาพที่แพร่กระจายกันไปทั่วประเทศนะครับ
เราทุกคนออกจากบ้านเนี่ยนะครับ ก็ใส่หน้ากากอนามัย นะครับ ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับดังนั้นการ์ดอย่าตกนะครับ เราต้องทุกคนต้องตระหนักว่าการระบาดรอบสองอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
อีกสักนิด อีกนิดนะและถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและถอยห่างไปนิด อีกนิดนะและห่างอีกสักนิด อีกนิดนะและ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะคืนวันจันทร์นะฮะ
ครับ
วันหยุดราชการในวันนี้วันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องซึ่งเป็นเรื่องดีๆนะครับก็ ทั้งสองท่านจะเอาเรื่องอะไรก่อนดีฮะจะเอาเรื่องที่วันนี้คุณหมอทวีสินได้แถลงแบบแพลมๆนะฮะว่าวันที่ 17 พฤษภาคมนี้จะเริ่มล็อตที่ 2สำหรับ 6 กลุ่ม 3 กลุ่ม
อืม
3 กลุ่มกิจการนะครับและในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ยังแตกไปอีกนะฮะ
อืม
2-3 ข้อย่อยใช่ไหมหรือว่าจะเอาเรื่องของตู้ปันสุขโอ้โหวันนี้พูดกันทั่วทุกหัวละแหงนะฮะก็รับทราบจากตัวเลขจากคุณหมอทวีสินว่าในประเทศไทยนะท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ อืมอืม
ที่เรานำเสนอไอเดียของคุณสุภกฤษนะครับกุลชาติวิจิตรที่มีอยู่4แห่งในกรุงเทพนะครับปรากฏว่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาวันนี้มีแพร่หลายไปค่อนประเทศ
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
โอ้โห เยอะมากนะฮะเริ่มเรื่องนี้เลยไหมฮะพร้อมไหมฮะ
เริ่มเรื่องนี้เลยก็ได้เริ่มเรื่องนี้เลยฮะ
เราจะไล่ไปทีละตู้ในทีละจังหวัดเลยนะฮะ
เริ่มเรื่อง โอ้โห
ให้ครบเลย
ให้ครบ
ไป
43 จังหวัดท่านผู้ชมฮะ
ทีละตู้เลย
โอ้เอา77ลบ43สิฮะเหลือจังหวัดที่ไม่มีตู้นะไม่มีตู้ปันสุขหรือตู้ปันใจหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะน้อยมาก
ใช่
เผลอๆเนี่ยตอนที่เรารายงานเนี่ยอาจจะมีตัวเลขมากกว่า43 จังหวัดที่ซ้ำไปนะฮะ
ใช่ก็คาดว่าวันสองวันนี้ครบ73จังหวัด
ครับ
เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่รายงานไปเนี่ยนะฮะมี4จุดนะ 4จุดแล้วก็ที่ระยองอีก1ตู้
ครับ
นะฮะแนวคิดของคุณสุภกิจปรากฏว่าวันนี้กรุงเทพมหานครเพียบเลยนะฮะ ในมือผมเนี่ยข้อมูลในกรุงเทพมหานครนะฮะ24จุดนะสุขุมวิท71เพชรเกษม54ตลาดบางคอแหลมวิภาวดี60ลาดพร้าว101นะฮะรามคำแหง32หน้าโชว์รูมสาขาเลียบทางด่วน หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยนะครับ BTS ปุณวิถี ร้านเฮลมี หน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาใหญ่
อืม
โรงเรียนเสนาธิการทหารบกพระราม 5 นะครับ ศูนย์การค้ามิทติ้งมอลล์จรัญสนิทวงศ์ซอยเอกชัย 76 แม็กแวลูพัฒนาการจรัญสนิทวงศ์ 92 แล้วก็
อืม
86 นะฮะหน้าร้านที่นอนพญาไทเพชรบุรี 7 ท่าข้ามพระราม 2 ปากซอยนวลจันทร์รามคำแหง 24 ประชาอุทิศ 17 พระราม 3 ตรงหน้าห้องอาหารจันเพน
อืม
ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ตลาดบิ๊กบอสโบสถ์พระแม่ฟาติมา นี่เฉพาะในกรุงเทพฮะ
อันนี้ใน ที่นนทบุรีนะฮะวัดพุทธปัญญาหลังกระทรวงสาธารณสุขหน้าร้านขายยาเพชรรัตน์ฟาร์มานะฮะปากซอยงามวงวาน 25 เกาะเกร็ดนะครับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังสมุทรปราการนะครับมีหลายที่คัดมาบางส่วนก็คือที่หน้าเซเว่นปากซอยกิ่งแก้ว 31 นะครับ ทับ 2 จนถึง 31 ทับ 3 ตลาดพระประแดง โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการหน้าร้านขายยา เกตฟาร์มาซีตลาดพระประแดงนะครับนครปฐมโรงเรียนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงปั๊มน้ำมันพีทีพุทธมณฑลสาย 1 ปตท. รางกระเบา สะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยราชมงคลศาลายานะครับแล้วก็ร้านเฝอศาลายา ที่ราชบุรีมีแยกบางแพหน้าร้านลุดด็อกข้างซันนี่โรงเรียนดารุณาราชบุรีประตู 3 สุพรรณบุรีก็มีที่หน้าบขส.สุพรรณเพชรบุรีก็มีที่แยกต้นมะม่วงแยกต้นมะม่วงนะฮะ โอ้โหประจวบคีรีขันธ์มีที่สภ.บางสะพานน้อยที่โรงพักเลยนะฮะ พระนครศรีอยุธยามีที่ข้างเทศบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ฮะสระบุรีมีริมรั้วศาลเจ้าพ่อเขาตกพระพุทธบาทสระบุรีมีหน้าห้างแฟรี่แลนด์พิษณุโลกมีหน้าร้าน คานาอันผ้าม่านนะครับ มีตลาดแม่พ่วงนี่ตลาดแม่พ่วงที่เมื่อเช้าเรารายงานไป
อ๋อใช่
ตลาดแม่พ่วงนะฮะมหาชัยตลาด 90 ปีนะครับ แล้วก็หน้าหมู่บ้าน ไทยสมบูรณ์นะครับ มีที่กาญจนบุรีก็กาญจนบุรี หนองบ้านเก่าตรอกโลงเจนะครับ มีหลายที่นะฮะ
ใต้ก็สุราษฎร์เนี่ยนะครับสุราษฎร์ก็มี
มีที่ไหนบ้างฮะ
สี่แยกศาลหลักเมืองครับศาลาริมเขื่อนแม่น้ำตาปี เนี่ยนะครับซอยตลาดล่าง 14 ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ยังมีที่ กระบี่ถนนกระบี่เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ ถนนพังงาเนี่ยนะครับก็มีเหมือนกัน
นี่ฮะที่ขอนแก่นท่านผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่นะครับสำรวจบรรยากาศการแบ่งปันอาหารและการรับบริจาคสิ่งของนะครับจากผู้ที่มีใจบุญมีจิตศรัทธานำมาใส่ไว้ในตู้ปันสุขมีกระจายอยู่ตามจุดต่างๆที่ขอนแก่นนะครับอย่างเช่นบริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าชัวร์ขอนแก่นริมถนนมิตรภาพนำเอาตู้กับข้าวมาตั้งไว้เพื่อใช้เป็นตู้ปันสุขนะครับตลอดช่วงเช้าก็มีชาวขอนแก่นชาวบ้านนะครับมาแบ่งปันอาหารไปนะครับ ข้างในก็มีอย่างที่เราทราบกันแล้วฮะ คุณพัชยานะครับชาวขอนแก่นวันนี้มารับแบ่งปันอาหารจากตู้ปันสุขก็บอกว่าหลังจากทราบข่าวว่าในจังหวัดมีก็มาแบ่งปันนะฮะ นี่ครับก็ได้อาหารสำเร็จรูปไปนะครับ นอกจากตู้ปันสุขที่บริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าขอนแก่นริมถนนมิตรภาพแล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่นะครับในเขตเทศบาลอย่างเช่นที่บึงแก่นนครวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือร้านมหาชัยกรุ๊ปปากซอยประชาสโมสร 52 ถนนประชาสโมสรบริษัทคลังนานาธรรมถนนกลางเมืองและสถานที่สำคัญต่างๆนะครับก็มีผู้แวะเวียนนำสิ่งของมาแบ่งปันอย่าง